ใกล้น็อกใกล้น็อกใกล้น็อกระวังซ้ายต่ำระวังซ้ายต่ำ
เฮ้ยเนี่ย
มาเลยไปไม่ได้ไปเติมพี่เปิ้ลไหมเติมพี่เปิ้ลไหม
เอจิ
เหลือแค่พี่ซ้ายมือสองคนนี่เหลือแค่พี่ซ้ายมือสองคนซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลย
ไอ้หนึ่ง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 
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวปิดแม่งเลย
เออปิดเลยไอ้เพจเลยขอปิดเลย
เอาต้องเอาคิวด้วย
หินซ้ายหินซ้ายเจอนั่นเจอ
เอาคิวเอาคิวเอาคิวไปถมมันเลย
ตายสวยสวยแล้ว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 
ของนี่แหละปีนได้ปีนได้ครับปีนได้ครับพี่ปีนได้ครับ
มีแฟดนะนี่มีแฟดนะ
หลังกล่องเลยครับปีนได้ครับ
ได้ยินละได้ยินละ
อยู่ใต้ตีนพี่นิวเลยตอน
เอานะเอาเลยชนเลยชนเลยเมย์เอาเลยเมย์
เออหินหน้ามึงน้อง
มาผมอยู่ริมในสโมกเลยฝั่งซ้ายซ้ายไกล
หมดแล้วหมดแล้ว
เอหมดแล้วเอหมดแล้ว3 2
พี่พลอยช่วยหน่อย
1 1แล้ว1 1ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตาตัวนึง
ไปสวย เพื่อนให้ได้อย่างงี้ดิ
พี่บัว
เชี่ยเกมนี้กูตายโง่อีกแล้ว
ไม่เป็นไรสวยแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยออกหลังห้องน้ำไปแล้วเอสออกหลังห้องน้ำซ้ายไป
อยู่ห้องน้ำยิงมันให้เจ็บให้หน่อยเอสกระทะได้
อยู่หลังห้องน้ำนั่นแหละ
อยู่ข้างหลังเอสเอาชัวร์เลยเอส
ไม่มันช่วยอยู่แล้ว
พี่เบนวิ่งไปเลยพี่เบนวิ่งไปดิพี่เบนวิ่งไปดิ
พี่เบนเดินไปสิ
มันโดนแฟดแน่นอนเอสมันอยู่ตรงนั้นแหละที่เอสแฟดเลยอะไรตรงนั้นแหละอยู่
ตัวซ้ายเอสกระทะตีอีกทีนึงเอส
รออีกรอบรออีกรอบรอกระทะอีกรอบ
เอสกระทะตี
ลูกเอสเอสไปลูกหนึ่งเอส
ไปบอลโดนอันหนึ่ง
ไปครับแชมป์ทำไมเนี่ยได้เลย
เราจะแชมป์ทุกวันดิวะ
แต่กูผิดหวังวะผิดหวังวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสมิธไม่ใช่ไงแต้มสุดท้ายเมื่อกี้ที่กูบอกเออ